กำจัดปลวกแบบไม่ใช้ยาฉีดพ่นมันดีไหมบอกเลยค่ะว่าดีค่ะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีน้องหมาการที่แบบว่าใช้ยาฉีดพ่นหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นอันตรายและสะสมได้ทั้งคนและสัตว์อีกด้วยนะ เราเลยเลือกใช้บริการกำจัดปลวกจาก M Factor เลยค่ะ มั่นใจได้เพราะว่าเขาให้บริการมามากกว่า ยี่สิบ ปี เจ้าหน้าที่เนี่ยใส่ใจให้การบริการดีมาก และเจ้าหน้าที่ของเขาทุกคนนะคะ เป็นนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่ผ่านการอบรม ทั้งในทฤษฎีและภาคปฏิบัติตามมาตรฐานสากลและ M Factor เนี่ยเขาใช้สาร Hexaflumuron เป็นเหยื่อกำจัดปลวกซึ่งเป็นสารที่ควบคุมในการเจริญเติบโตของปลวกยับยั้งขบวนการการลอกคราบของปลวกจึงเป็นเหตุให้ปลวกเนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ วิธีการทำงานของ M Factor นะคะเขาก็จะตรวจสอบร่องรอยของปลวกค่ะ ซึ่งถ้าเห็นเป็นสีฟ้าแบบนี้ก็คือมีโอกาสที่จะเกิดปลวก เมื่อตรวจสอบร่องรอยเสร็จแล้วนะคะเขาค่ะก็จะทำการติดตั้งเครื่อง Sentricon Station หรือถ้าเกิดเป็นภายนอกบ้านเนี่ยเขาก็จะฝังเครื่อง Sentricon Station เนี่ยลงไปในดินแบบนี้นะคะเหยื่อเนี่ยก็จะถูกวางและตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้นะคะ M Factor ค่ะเขานะคะยังได้รับรองความปลอดภัยจากอเมริกาอีกด้วยนะ มั่นใจปลอดภัยได้เลยค่ะ ตัวนี้ไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์เลี้ยงอีกด้วยนะแต่นะคะที่กำลังมองหาวิธีการกำจัดปลวกแนะนำ M Factor เลยค่ะ